โตไวมากๆ น้องกวินวัยสองเดือน จ้ำม่ำ มีเหนียง น่าหยิกสุดๆ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่สมบูรณ์แบบแถมยังเพอร์เฟกต์สุดๆเลยล่ะค่ะ สำหรับครอบครัวของคุณแม่คนสวยศรีริต้าเจนเซ่นกับคุณพ่อกรณ์ ณรงค์เดช ซึ่งตอนนี้ที่ทราบกันดีว่าทั้งคู่ก็มีโซ่ทองคล้องใจด้วยกันแล้วหนึ่งคน นั่นก็คือน้องกวินเด็กชายกวินอัศวินเจนเซ่นณรงค์เดชนั่นเองค่ะ ล่าสุดในอินสตาแกรมของแม่ริต้าก็ได้โพสต์คลิปสุดน่ารักเล่นกับน้องกวิน ซึ่งคลิปนี้น้องกวินนั้นอยู่ในชุดนอนลายหมีสีฟ้า ด้วยวัยเพียงสองเดือนเท่านั้น แต่ความจ้ำม่ำน่าหยิกสุดๆเลยล่ะค่ะ เพราะทั้งแก้มยุ้ยแถมยังมีเหนียงใต้คางด้วย ต้องบอกเลยค่ะว่าแม่ริต้ากับพ่อกรณ์นั้นขุนสุดๆเลยล่ะค่ะ น่ารักน่าฟัดจริงๆเลย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ